Come on حبيبي come on
Like this. ها
أردني كو حبيبي
ها.
โก้เนี่ยแปลว่า original คือช่วยกินแบบคนจอร์แดนจริงๆดิอะไรประมาณเนี้ยเนี่ย
يلا.
Show camera.
One, two. تمام ان شاء الله. آه، بدي اسالك، آم، في عندكم صالة صح؟ بس هسا في صاحبي حب يصور عادي، آه، نصور جوا المحل ولا بزبطش؟ يعطيك العافية عمي. يعطيك العافية، مع السلامة.
So what?
They close uh, at uh, twelve twelve p m.
twelve at night.
Yeah.
So we can filming?
Yes.
No problem, they said.
Yeah.
คือผมใส่ไมค์ไม่ทัน ไมค์ตกเลยตะเกีย I told you to tell me earlier. You didn't tell me. You
Because the number. Uh,
Oh, because you don't remember.
yeah, I don't remember the number.
Wait, okay. เดี๋ยวผมใส่ใส่ไมค์ก่อน โอเค ดีจ้ะตัวเอง โอ้กดไป กดไป คือว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นวันอีกวันหนึ่งนะครับที่เออผมจะพูดอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งงีบไปครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงโอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปกินอาหารชื่อหนึ่งเป็นอาหารชื่อดังมากๆเลยในในจอร์แดนคือในนี้ใน Middle East เนี่ยในตะวันออกกลางในอาหรับเนี่ยนะอาหารนี้หาได้แค่จอร์แดนเท่านั้นเขาเรียกว่ามันซัฟรสชาติหน้าตาวิธีการกินต้องโอ้โหคือแบบแบบนี้แบบนี้คือละฮารอมอย่างนี้คือหมายถึงการปั้นนะเออโอเคชอบยิ้มยิ้มยิ้มโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงนะเมื่อกี้ผมเปิดไมค์ไม่ทันเพราะว่านั่นแหละมันมีเบอร์แปลกเข้ามาคือก่อนหน้านี้ผมก็ให้เขาโทรว่าร้านปิดเปิดปิดกี่โมงเพราะว่าตอนนี้มันประมาณเที่ยงกว่าแล้วผมยังอิ่มอยู่เลยเพราะเขาให้ชาให้ขนมมาให้ผมกินใช่ไหมผมก็เลยให้เขาโทรไปไปมาอ๋อปิดเที่ยงคืนโอเคปิดเที่ยงคืนก็ดีซึ่งแรกๆผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยช่วยก่อนก่อนจะไอ้นั้นช่วยเปิดไมค์หน่อยช่วยสะกิดหน่อยผมจะได้เสียบไมค์อะไรไทยตอนที่คุณคุยเขาก็เลยรับไปก่อนเบอร์เขาไม่ได้จำออกไปมาเป็นร้านนั้นผมก็เลยรีบเปิดกล้องโดยที่ยังไม่ได้เสียบไมค์โอเคซึ่งร้านที่เราจะไปนะครับมันจริงๆร้านมันซัฟมันมีเยอะนะแต่ว่าเราจะไปร้านตรงข้ามนี้ซึ่งผมเช็ค feedback เนี่ยเป็นร้านที่อร่อยร้านหนึ่งมันย้ายเข้ามาในตัวเมืองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะออกจากประตูนี้เดิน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 ตามถนนแล้วข้ามตรงข้ามเลยนะใช่ไหมใช่ไหม Can I get Oh no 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 ไม่ได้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 โอเคโอเคลืมไปว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมีพี่สาวมีมีมีแม่เขามีครอบครัวเขาดูโอเคเจอกันเจอกันเราเปิดกล้องทีนึงขอละหมาดขออะไรก่อน พอดีว่าไอโอเคมูฮายิดโอเคมูฮายิดมูฮายิดเป็นศัพท์ของซาอุดีเนี่ยแปลว่าแบบเออเออมึงเก๋ามึงเก๋าอะไรอย่างเงี้ย let's go คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะคือเมื่อกี้แม่เขาถามว่า كم سعري عشان أمك صح because we have a lunch here.
Yes.
ว่าแปลกคนอาหรับอย่างนึงนะคือคือปกติแล้วเขาจะกินเราจะกินข้าวกันที่บ้านถูกต้องไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> คือแต่พอดีวันนี้เนี่ยคือพอเวลาเราไปกินข้าวด้านนอกแม่เขาก็จะถามว่าเออยาซีนกินข้าวด้านนอกใช่ไหมวันนี้จะให้เงินแม่กี่บาทคือคือเขาจะมาเป็นคำแกล้งของเขาคือเขาอยากให้กินข้าวที่บ้านแต่ผมก็บอกว่าเออพอดีว่าผมต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรพอดีไอเมนูเนี้ยแม่เขาก็ทำเป็นทำอร่อยมากแต่ผมก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปกินที่ร้านให้เพื่อนๆได้ดูนะแต่แหละเขาก็ถามว่าเออในเมื่อไปกินข้าวด้านนอกใช่ไหมงั้นต้องเอาเงินเนี่ยให้แม่ด้วย <laughs> เข้าใจไหมมันกลับว่ากินข้าวด้านนอกต้องเอาเงินจ่ายแม่เหตุผลที่ไม่ได้ไปกินที่ไม่ได้กินข้าวในบ้านแต่ถ้ากินข้าวในบ้านฟรีแต่ถ้ากินข้าวด้านนอกจ่ายจ่ายจ่ายซื้อข้าวด้วยแล้วก็จ่ายให้แม่ด้วย <laughs> ในประมาณนี้
ياسين
เป็นคำคำหยอกล้อของคนอาหรับเราข้ามถนนคนจอร์แดนนะครับเขาจะขับเลนตรง
خد.
ข้ามกับบ้านเรานะตรงข้ามยัลละยัลละแค่เขาจะขับเลนตรงข้ามกับเราของเราพวงมาลัยขวาของเขาพวงมาลัยซ้ายชื่อ
يلا يلا.
how to read this?
منسفجي.
Mansafji.
شرب.
What's that mean? I know Mansafji, I know.
منسف. Yeah.
What's it shar?
شرب when you want to tell someone to put uh, لبن yogurt.
Oh,
منسف yogurt cook.
sharab. Oh,
آه you tell him شرب.
okay. Mansafji sharab, صح?
صح.
Okay, let's go. السلام عليكم.
السلام عليكم. يعطيك العافية.
آه أنا يعني أنا ياسين يوتيوبر من تايلاند. أصور طعامك؟
بسألك إذا عادي يصور، بحكي لك هو ياسين من يوتيوبر من
ممكن.
وين وين بدك تروح بالصور؟
تايلاند.
What?
على اليوتيوب.
اليوتيوب.
من تايلاند هو. المنسف اللبن. لا لا بس هيك اللبن.
Okay.
لا هو معلم. هو yes.
قل إيش تقول لام بالعربية؟
يلا.
بالعربية لام.
Beef.
آه
لحمة.
لح
لحمة.
لحمة
لحمة.
لحمة. واحد دجاج واحد لحمة. Chicken صح؟ فين lamb؟
هاي rice.
Rice ما في؟ آه أيوه. Where is this? Is this Thailand?
No, I don't know.
Thailand, bro.
I don't know.
This Thailand flag here.
Maybe.
ดูจากเรือดูจากอะไรก็เป็นทะเลใต้อะเดี๋ยวเราผมจะถามเอาชัวร์อีกครั้งหนึ่งนะแต่ดูจากเรือเรืออะไรคือทะเลใต้เลย
شرب. ناس.
انت كذاب.
يا حيوان يا كلب.
استغفر الله.
รอพร้อมแล้วก็เดี๋ยวดูกล้องก่อน เป็นคลิปแรกนะที่ผมขายถ่ายกินอาหารนั่งโต๊ะแบบเนี้ย โอเคต้องตั้งมุมนี้ Can you sit here? I wanna see. You sit here.
تمام.
You and me.
Okay.
Let's go. ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยนะ ชื่อ Brownie Cake ซะ <laughs> ชื่อแบรนด์เจลแอลกอฮอล์ชื่อแบรนด์ว่า Brownie
شو يصير؟
เจอเขาเอาไมค์มาคืนเพราะว่าเขาไปคุยโทรศัพท์ด้านนอก ถ้าเขาไม่เอาไมค์คืนนี่คือทุกอย่างที่เขาคุยเนี่ยมันเข้าเข้าเสียงหมดเลย เข้าในนี้หมดเลยฮัมมามซะซะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันช่วงซัมเมอร์นะ แต่อากาศค่อยๆหนาวทีละ step เนื่องจากว่าอีกอีกไม่นานก็จะเป็นหิมะแล้วครับ หิมะตรงนี้ก็มีหิมะตกแต่ไม่เยอะแต่ก็มี เพราะมันอยู่ใกล้แบบตอนเหนือเลยอะดูดิเอ่อيا أخي آه ذا صورة من فين؟ تايلاند صح؟
الصورة إذا بتعرف من وين.
من تايلاند صح؟ آه
طيب.
tell tell him this is my house, my home here.
بحكي لك هذا بيت هو من تايلاند، هو من تايلاند.
So bye. يلا روح أسافر بيتي إن شاء الله إن شاء الله بعد كورونا إن شاء الله. คือประเทศของเราเราก็ต้องจำได้สิถูกต้องไหม How to eat mansaf like the real يعني أردني كح ليش
With hand. With hand.
How to say how ليش
By your hand. كيف
كيف آه كيف
With your hand. You put uh, soup, mansaf soup,
آه آه
and like this with your hand. You make it like a ball
Okay.
and you eat it.
How to make a ball?
Soup with rice.
Move your move your finger how?
Okay, like this. Here,
Then
like this.
อ๋อคือตอนที่ผมตอนเที่ยงเนี่ยนะจะมีรถเยอะมากเลยเรียงอยู่ตรงเนี้ยผมก็เปิดประตูบ้านใช่ไหมแล้วผมก็หันมาดูเออรถเยอะค่อยดีกว่า ผมก็มาประมาณบ่ายสองตอนเนี้ย Do you think can you finish? ما رأيك finish?
You?
You you can finish everything?
Yes, I can finish.
Really?
Yes.
Okay, we got a
I am from Jordan.
Okay, I'm Jordan. أنا أردني كح من عجلون
من عجلون.
طوالبة.
Is the almond?
لوز.
อ่ะ
Full uh, لوز.
โอเค شكرا
Like you like you bought it from grocery.
อ๋อ Is the خبز
Bread, yes.
เอออ๋อเขาให้ขนมปังด้วยอืมอันนี้คือโยเกิร์ตใช่ไหม ใช่ไหมใช่
شاي. يسلموا ايديكم.
โคตรเยอะ กินยังไงวะเนี่ย เอาง่ายๆนะ ถ้าคนไทยกินสามคน ไทยแลนด์แต่ละคน Three persons eating here.
Jordan one.
Yeah. شكرا.
شكرا.
อันนี้คืออัลมอนด์ที่เขาให้ผม Is that
لوز.
อ๋อ
لوز.
Rose
Yes.
อืม
Mm.
อันนี้คือน้ำ คือเท่าที่ดูน้ำของเขาเนี่ยทำดีมากเลยนะ เขาใส่ในขวดพลาสติกอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะมีฟิล์มเขาเรียกเขาไม่เรียกว่าอลูมิเนียม เรียกว่าฟอยล์ ซึ่งฟอยล์ของเขาก็แบบ อืม จันนะเนี่ย ไอ้ตัวนี้คำว่าจันนะแปลว่าสวนสวรรค์ ชื่อสวนสวรรค์หนึ่งชุบดูแกะ
تمام.
เดี๋ยวผมขอล้างอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้แตะนู่นแตะนี่ล้างกับแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างกับน้ำในห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาโอเค how مثال
Yum.
ผมจะทำให้ให้เขาเป็นตัวอย่าง โอเค so first what do you add? โอเค โอเคเขา add uh, yogurt ซะ
Yes. Cook yogurt.
อ่าฮะ
Cook yogurt.
โอเค โอ้ ماء ماء ساخن no hot oh
Yes. No, it's hot.
damn okay
Like this.
okay โหดูมือดิ
Make it like ball.
โอเค
And you eat it.
فين دجاج
بعدين بعدين.
بعدين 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 oh that's it this how
Yes.
أردنية كح
صح.
ไอ้นี่คือแตงกวาดองนะครับ แล้วก็ไอ้นี่เป็นหอมหอมใหญ่ ซึ่งเท่าที่ผมดูเนี่ยนะ สิ่งที่เขามีอ่ะหนึ่งเขามี ขนมปังบางๆ
يلا دورك.
นี่คือข้าว แต่ข้าวของเขาคล้ายๆให้อารมณ์คล้ายๆข้าวมันเนี่ยเนี่ยคล้ายๆข้าวมันบ้านเราอะความมันนะ แต่กลิ่นคือไม่ใช่เลย เขาก็มีไอ้นี้ให้ด้วย แล้วก็มีไก่ไก่ของเขาเขาก็ต้มผ่านโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นนม เดี๋ยวผมจะลอง โอ้โหโหปั้นแล้วแบบ โอเคมาโอ้ซาคินฮับบี บี
Yeah, it's hot.
นี่ใส่ كمان
Come
كمان
Yes.
بس
Come on.
كمان โอเค
If uh, the yogurt uh, hot for you, you can eat with a spoon.
โอเค دقيقة เดี๋ยวผมขอเวลานิดนึง เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมกินก่อนเรียงกวานี่คือแตงกวาดองเลยนะ อืม
It's hot, right?
คือแตงกวาดองอะอันนี้คือเอ่อในส่วนของหอม onion ซะ
Onion, yeah.
เขาผสมอะไรนี่แหละสีม่วงๆเป็นผงม่วงๆอ่ะอันนี้ผมชอบโอเคครับ صح
Mm.
like this صح
Like this, with your finger. Push it with your finger, like this.
this
أيوة.
this
When you want to eat, push it with your finger.
here like this
Yes, أيوة, like this.
อ๋ออ๋อเขาบอกว่าให้ทำมืออย่างนี้ แล้วก็เอานิ้วเนี่ยเนี่ยเอานิ้วเอานิ้วเนี่ยดันเข้าไปดูมันซัฟเนี่ยคือรสชาติมันจะเปรี้ยวห้ามหมดซะรู้สึกสัมผัสคล้ายๆข้าวมันแต่กลิ่นจะคนละแบบกลิ่นบ้านเรามันจะมีความเป็นสมุนไพรมากกว่าแล้วก็ไอโยเกิร์ตเนี่ย
From cow, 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 yes.
ขาว มอ
<laughs> Yes.
ซะอ๋อนมวัวคือได้กลิ่นของความเป็นนมเลยอะได้กลิ่นของยังมีกลิ่นสาบของมันอะคืออร่อยนะคือไม่ได้กลิ่นสาบแรงนะกลิ่นกลิ่นสาบที่อร่อยอะดูโอ้ข้าวโคตรเยอะอะคือแบบเพื่อนๆดูนะนี่คือมือขวาผมคือเอาง่ายๆอะโหคือมันเยอะมากอะดูดิไก่ many like this อะ
So,
โอ้โหคือปั้นอย่างกับปั้นดินน้ำมันเลยอะ show camera bro come on habibi come on
like this. Huh?
أردني كو حبيبي
Huh?
โก้เนี่ยแปลว่า original คือช่วยกินแบบคนจอร์แดนจริงๆดิอะไรประมาณเนี้ย
Yeah.
และขนมปังของเขาเนี่ยเป็นขนมปังบางมากเลยนะ so like you see just one layer here
Yeah.
it's really good I love it mm. Oh.
So, Hamad?
حامل زي وجهك เปรี้ยวเหมือนหน้ามึงเลยผมบอก
One,
Okay, two, three.
three.
อืม อืม เดี๋ยวผมจะอัดคลิปส่งให้ผมมีผมรู้จักกับดาราที่แสดงช่องวัน คอปเตอร์ ซึ่งเขาวันนั้นเขาเห็นผมกินข้าวกับมือนะเขาเห็นผมกินข้าวกับมือเขาบอกเฮ้ย ทำไมกินข้าวกับมือไม่สกปรกหรอมันไม่มันมีเชื้อโรคนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ขำมากเพราะว่าวัฒนของวัฒนธรรมของผมนี่คือเรากินข้าวกับมือซึ่งช้อนเราก็กินตะเกียบเราก็กินแต่ original ของเราคือกินกับมือ แต่ว่าเราล้างอะไรตลอดแต่คอปเตอร์เนี่ยเป็นคนกรุงกรุงเทพปลออะไรเงี้ยคือเขาตกใจมากแล้วผมจะส่งวิดีโอนี้ให้เขาเวท
Yeah.
ใช่بس واحد اثنين ثلاث อือหือ โคตรเละ You know what? If my mom see this บ้า ดูอ่ะดูมือดิ โอ้โห Can you do this? You eat. Okay. โอ้โห เดี๋ยวผมส่งคลิปแล้ว อ่าพี่เป็นไงบ้างตอนนี้ชินกินกับมือนะพี่ช่วยส่งคลิปนี้ไปหาเตอร์หน่อยได้ไหมชินไม่อยากจะส่งหาเตอร์โดยตรงพี่ส่งให้เขาแล้วก็พี่ลองบอกดูชินกินกับอะไรกินกับมือเพราะว่าถ้าอยู่ดีๆชินส่งคลิปนี้ไปเขาก็งงๆชินส่งทำไมอะไรอย่างเงี้ยช่วย screenshot มาด้วยว่าเขามีปฏิกิริยายังไง โอเคเดี๋ยวถ้าเขาตอบกลับยังไงเดี๋ยวผมจะจะเปิดกล้องอีกทีหนึ่งให้เพื่อนดูนะว่าเป็นยังไง โอเค now we eat.
Yeah.
You never eat. This is your first time. This is your first time.
Here, yeah. In this restaurant.
อายุ อายุสิบห้าปี กินมันซัฟครั้งแรกในชีวิตที่ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านเขาปกติแม่เขาจะทำไง โอ้ ไก่ก็เหมือนไก่ข้าวมันปกติเลยแต่มันจะแห้งๆหน่อยนะ แต่เนี่ยพอได้เคี้ยวไปเคี้ยวมามันจะมีความเป็นโยเกิร์ตอยู่ด้านในอะ ความนมจากวัวเนี่ยจะนมโยเกิร์ตนมวัวเนี่ย
اثنين ثلاثة.
อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างมือนะ แล้วก็เดี๋ยวตัวเองจะกินกับมือละ กินกับช้อนละ เพราะว่าผมอยากจะกินผักกินอะไรด้วย ไม่อยากเอามือสกปรกอย่างนี้ไปจุ่มผัก มันไม่ได้สกปรกหรอก แต่มันมีรอยอะไรอย่างเงี้ย ผมขอกินกับมือเดี๋ยวผมไปล้างก่อน โอ้โห ดูปากผมดิ เพิ่งสังเกตเละมาก คือเอาง่ายๆนะผมอยู่ที่ไทยอ่ะคนมาว่าพ่อแม่ผมว่าผมกินเยอะแล้วนะแต่ดูดิ I can't finish.
خلاص؟
I will eat just half and let them pack. He, he can pack?
Okay. Yes.
เนี่ยผมแบ่งเขตแล้ว Can I put on the fridge and eat tomorrow? Is that okay?
Yeah, it's okay.
ทุกคนดูไก่นะ คือไก่เขาอ่ะมันจะเป็นแนวแห้งๆนะ แล้วก็เขาก็เอามาต้มอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ดูดิ ต้มด้วยน้ำอันนี้แหละ ไอ้น้ำโยเกิร์ตนี่แหละ อืม อืม อร่อย โอเค ตอนนี้ผมอิ่มมากนะ เอาตรงๆผมกินไม่หมด ผมกินไม่หมด แต่เขากินหมด ดู คืออายุสิบห้า ดู กินหมด ผมอะคิดว่าตัวเองกินเยอะแล้วนะ ดูดิ ได้แค่นี้จริงๆ ตัวเองได้แค่นี้จริงๆ เดี๋ยวครึ่งนึงผมเก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ไมโครเวฟเวลาจะกินวันหลัง คือแบบ Can you tell them to
آه يلا يعطيك العافية.
here too?
آه لا لا، بس لو تزيد لي إياهم عليهم و آه آه وبدي اخذه معي لو سمحت.
Okay. السلام عليكم. لذيذ جدا ولكن أنا فول فول ولكن لذيذ.
صحتين.
<laughs> شكرا. كم سعره؟
أه سبعة.
سبعة. Do you have one?
No no no. Yes yes I have.
ตอนนี้ผมมีแบงค์ใหญ่ Give me one. بس. جزاك الله خير. Oh, okay.
استنى.
ثواني.
Wait لبن.
Wait.
من وين انت؟
آه تايل إيه من هون تايلاند
تايلاند.
صح.
ياسين tell him I am. أنا أردني من عندكم.
آه أوكي بعدين بعدين مع بعدين مع
Okay.
بتحب المنسف؟
أحب مرة أحب. Tell him like my first time five years ago I don't like, but now I like it so much.
اجا قبل آه اجا قبل خمس سنين لأنه إشي جديد، أول مرة بجرب.
ما كانش يحبه. هسه
بس هسه آه
صار يحبه.
الآن
جيد جيد. صح وأنا؟
شكرا. سبعة ساعة.
نعم صحيح.
شكرا جزاك الله.
يعطيك العافية. He asked you if you want uh, to. They have a page on uh, Facebook.
They have what?
Page in Facebook.
Fa- oh, Facebook page.
Yeah.
Okay.
So he asked you if you want.
โอ้มิน ฮุนซะ
From there. <laughs> Yes.
เออผมเมื่อกี้ ผมก็นั่งดูรถฝั่งนู้นผมก็นั่งดูรถฝั่งนู้น
We are not in Thailand. <laughs>
ไปชิบ Many times I almost hit by a car.
Yes.
เพราะว่าผมอะดูฝั่งรถผิดไง
Wait, wait.
จ้าจ้า
Go, go.
يلا يلا คือเอาตรงๆ ผมจะโดนรถชนหลายรอบแล้ว Oh my god โอเค ผมจะบอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาที่ประเทศจอร์แดนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยคือการกินมันซัฟ มันซัฟเพื่อนๆจะหาที่ไหนไม่ได้เลย นอกจากประเทศจอร์แดนเท่านั้นในอาหรับนะ อุรดุนอุรดุนฟะกัต
صح.
และสิ่งที่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ คือมันมีครั้งหนึ่งที่เพื่อนคนญี่ปุ่นของผมมาเพื่อนสาวนะที่ชื่อโนโนะที่เราเจอกันที่แคนโบเดียที่ไปวัดอังกอร์ก็เป็นเพื่อนกันจนถึงวันนี้ก็คุยกันอะไรอยู่นะครับ ซึ่งจะบอกว่าเออเขาเนี่ยมาเที่ยวจอร์แดน ผมก็บอกเฮ้ยถ้ามาเนี่ยนะคุณต้องมาลองมันซัฟเขาก็บอกเออเขาจะลองจะลองสุดท้ายเขาก็ไม่ลอง คือมันพลาดมากคือสิ่งที่ที่ผมจะบอกคือ ถ้าใครมาจอร์แดนอ่ะสิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างหนึ่งเลย คือการกินมันซัฟ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้ามาจอร์แดน ฉันต้องไปเดดซี ฉันต้องไปเปตรา ฉันต้องไปคีอู ฉันต้องไปวาดีราม ฉันต้องไปอากาบะมาจอร์แดนทำสิ่งเหล่านั้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดคือการกินมันซัฟ ถูกต้องไหม
ใช่
You can go anywhere. The thing you can't miss, you have to eat, which is mansaf. You eat mansaf like, okay, now you are at Jordan now.
<laughs> Yes.
ซะ
صح.
เดี๋ยวยังไงผมจะรอข้อความกับพี่ชายของผมอีกอีกครั้งหนึ่งนะว่าผมส่งวิดีโอที่ผมกินกับมือไปให้พวกเขาจะดูว่าเขาจะตอบกลับยังไง เขาไม่เคยเห็นคนกินข้าวกับมือ แล้วเขาเห็นผมกินครั้งแรกเนี่ยเขาแบบเฮ้ยเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยคราน
تفضل.
โอเค ตอนนี้เขาตอบมาแล้วครับไอ้นี่ตอบมาแล้ว เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวผมอาจจะ screenshot ไปด้วยส่งดูดิ เตอร์ดูพี่ชินกินข้าวสิครับ แต่เคยเห็นแล้วนี่คือเขาเคยเห็นในที่ผมเคยกินก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าไง เขาบอกกินมอมแมมกว่าเดิม ก็คนนี้ก็บอกเอ้าก็บอกเขาพี่เคยบอกว่าพี่ชินกินแบบนี้เบอร์ที่บ้านนะพี่ชายของผมก็บอกเออชินมันตั้งใจแกล้งเตอร์ ก็คือแบบว่ากินให้มันดูมอมแมมอะไรกันนี้ <laughs> คือจะบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเขาตกใจมากๆ เขาตกใจที่สุดเลยอ่ะ คือเขาโคตรตกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมยาซินกินกับมือเลย แต่ตอนนี้คือเขารู้ทันเขาก็น่าจะปรับสภาพอะไรได้ดีละแต่การกินอย่างนี้มันมันหนักกว่ากินที่บ้านนะ อันนี้มีการปั้นปั้นปั้นเป็นวงกลม อันนี้ผมก็ได้มีมีน้องคนหนึงมาหาก็ได้ได้ได้กินราสเบอร์รี่แล้วก็กินขนมจอร์แดนอีก มาคนหนึ่งแล้วก็คุยกำลังเนี่ยมัมฮุน
No.
<laughs> أمزح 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 เรากำลังคุยว่าอนาคตจะทำวิดีโออะไร بعدين فيديو معكم ماشي جديد جديد فيديو جديد إن شاء الله โอเค
ياسين.
ขอจบแค่นี้